ของสภาพดินฟ้าอากาศกันบ้างนะคะวันนี้ทางด้านของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่บ้านเราล่าสุดวันนี้ก็มีตัวเลขนะคะเรื่องของเหตุการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นอย่างที่จังหวัดนครศรีธรรมราชวันนี้นะคะก็รับรายงานเรื่องของการเกิดเหตุน้ำป่าไหลหลากด้านปภ.นะคะก็มีการกำชับให้พื้นที่ภาคใต้แปดจังหวัดเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่แปดเมษายนนี้ค่ะ นี่เป็นภาพที่จังหวัดนครศรีธรรมราชวันนี้นะคะที่พบว่ามีเหตุการณ์น้ำป่าไหลหลากอย่างที่โรงเรียนสิชลประชาสรรค์เพราะว่าน้ำได้ท่วมสูงนะคะในพื้นที่มีการเร่งอพยพประชาชนค่ะอย่างในอำเภอขนอมนะคะที่ได้รับผลกระทบจากน้ำป่าไหลหลากส่วนที่อำเภอเมืองนครศรีธรรมราชก็เกิดเหตุฝนตกอย่างต่อเนื่องมาตลอดสองวันก็มีการประกาศเตือนนะคะให้ระมัดระวังน้ำป่าขณะที่เมื่อเช้าวันนี้ก็ได้เกิดน้ำท่วมนะคะโดยเฉพาะที่โรงเรียนสิชลประชาสรรค์ในอำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะหลังจากเกิดน้ำท่วมหนักน้ำป่าไหลหลากนะคะแล้วก็มีฝนตกหนักติดต่อกันหลายชั่วโมงตั้งแต่ช่วงเย็นวานนี้ซึ่งทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดก็มีการสั่งให้เจ้าที่เข้าไปช่วยเหลือประชาชน ขณะที่ทางด้านกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะแจ้งเตือนแปดจังหวัดภาคใต้ค่ะได้แก่จังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุง songkhla ปัตตานียะลาและนราธิวาสค่ะ ให้เฝ้าระวังสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลันและก็น้ำป่าไหลหลากตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่แปดเมษายนขณะที่ทางด้านนายนิพนธ์บุญยมณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะกำกับดูแลกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยค่ะได้มีการกำชับให้ผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งแปดจังหวัดเตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์อุทกภัยที่อาจจะเกิดขึ้นโดยให้เจ้าหน้าที่ติดตามข้อมูลสภาพอากาศตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงรวมถึงการประสานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยให้มีการทราบล่วงหน้ารวมถึงการจัดชุดเผชิญสถานการณ์วิกฤตหรือว่า อี อาร์ ที ค่ะเพื่อให้การช่วยเหลือประชาชนในทันทีที่เกิดอุทกภัยในพื้นที่หรือว่าเกิดเหตุน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มหลังจากในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมานะคะมีเหตุการณ์ฝนตกหนักต่อเนื่องในพื้นที่ภาคใต้หลายจังหวัดค่ะ